สวัสดีครับมาพ้อกับช่อง บ่าวจุ๊คนกินแซ่บอีกแล้วนะครับมื้อนี้ก็เป็น คลิปที่สามของผมแล้วนะครับมื้อนี้ผมก็จะมากินตำบักหุ่งกับปิ้งไก่ครับ นี่ครับตำบักหุ่งเมียตำให้คือเก่า บ่แซ่บก็จักสิว่าจั่งใดผงชูรสห่อละห้าบาท กับนี่ครับปิ้งไก่ ซื้อมา แต่ภูเวียงครับไก่ วิเชียรบุรีโอ้บ่แม่น ไก่หยังอะเอ่อ เขาสวนกวางนี่นะครับ ก็ถือว่าผมก็กินดู๋อยู่ครับไก่กับอ่า ส้มตำ ก็ว่าเป็นของแซ่บอยู่ของมักอยู่ มื้อนี้ก็สิ นำเลยนะครับบ่ท่าแล้วเพราะว่ามันก็ โอ้มันบ่ายแก่แล้วครับ บ่ายสองบ่ายสามแล้วครับผมก็ คำใหญ่ๆครับผม โอ้ เผ็ดเติบอยู่ตัวนี้แหม ไก่ก็สิ เป็นขาเลยครับ กินเป็นขายังสะใจ กินแบบหนังจีนเนาะ อืม บ่แซ่บก็ป่วยแหละครับผม หน่อไม้ครับ นำลงไป ผมก็สิ เร่งแหน่จักหน่อยนะครับเพราะว่ายังตัดต่อบ่ทันเป็นอยู่ แต่ว่าปกติผมก็ ถือว่าเป็นคนกินเร็วอยู่ กินเร็วก็ กินคำใหญ่แหน่ มันก็เลย เฮ็ดให้แบบว่า รูปร่าง ค่อนข้าง อ้วนหมีพีมันครับผม นี่ครับ จัดเลยคำใหญ่ๆ นี่ครับ อากาศ ก็เทิงร้อนครับ อ้าวอยู่ แต่ ฝนก็บ่ตก ผู้เพิ่นเฮ็ดนาเพิ่นก็ได้ซื้อน้ำล่ะครับทางนี้ พ่อเฒ่าผมก็ เฮ็ดนาเลาก็ ซื้อน้ำเลาขายเป็นชั่วโมง ชั่วโมงละจักบาทนี่แหละ ร้อยสองร้อยบาท ทางอื่นเบิ่งใดแหน่น้อ แล้งบ่คือทาง หนองเรือบ่ ผักขาก็มีครับ เมียอุตส่าห์ไปเก็บมาให้ คันบ่กินย้านเพิ่นเสียใจ แต่ว่า ปกติแล้ว เรื่องกินผักกินหยังผมก็บ่ค่อย กินดีปานใดเดะครับแต่น้อยน้อยแต่ว่า หลังจาก ใหญ่ขึ้นมาก็ไคแหน่อยู่ก็กินได้อยู่ครับ พวก มะระขี้นกอิหยังก็โอเคครับ กินกับกุ้งแช่น้ำปลา คันแม่น มีแนวแก้นำมันก็โอ๊ย สุดเท่านั้นล่ะพี่น้องเอ้ย กินกับคนรู้ใจเนาะ คือจั่ง อ้ายจอนนี่เลาว่าล่ะ ชาติหน้าบ่มี ชาตินี้จวดอย่างเดียว แม่นความเลาอยู่เดะ แต่ก่อนผมก็โอ๊ยสายจวดคือกัน แต่ว่าหลังหลังมามีลูกมีเต้ามีเมียแหน่ก็ เทิงถูกผู้เฒ่าเพิ่น ห้ามเพิ่นหยังแหน่ก็ลดลงหลายเติบครับ ช่วงนี้ โควิดก็หลาย ไปไสมาไสก็ระวังแหน่เด้อครับ ผมไปตลาดกับเมีย ก็บ่พา ผู้เฒ่าพาเด็กน้อยไปนำครับอันตราย มาครับกินข้าว เที่ยงบ่ายๆนำกัน หามากินซ้ำกัน ครับ ทั้งแซ่บทั้งเผ็ด นี่ครับ กุ้งจัดไปเลยสองตัว ใหญ่ๆ โอ้ย ไก่ตัวนี้ผมก็สิกินบ่เบิดดอกผมว่า ซื้อมา ร้อยหนึ่ง ก็ตัวใหญ่เติบอยู่แต่ว่าปกติแล้วผมก็กินเบิดอยู่ครับแต่ว่าคัน กินข้าวใส่นำมันก็
อันไหนจ้ะ
บ่อยากเบิดปานใด อืมหน่อไม้ หน่อไม้ก็ ปลูกเองครับ พ่อเฒ่าปลูกไว้ เพิ่นแพงคือหยังนี่ บ่ให้ผู้ใดไปใกล้แต่ปานนั้นก็ยัง มีคนไปลักของเลาอยู่ <laughs> แต่ก็บ่เป็นหยังครับแบบ ปันกันแบ่งกิน ช่วงนี้ บ่แม่นช่วงนี้ก็ ปันพี่ปันน้องไปกินคือเก่าล่ะครับหน่อไม้ หลายอยู่ปีนี้ ขนาดว่าฝนบ่ดีปานใดก็ได้ <coughs> ตอนแรกว่า จะออกไปกินอยู่ทุ่งนาบัดนี้ โอ้ยมันก็เลยยากหลายอย่างครับเทิงลูกเทิงเต้า ก็เลยบอกเมียว่าโอ้ยเราก็ กินตามปกติเราล่ะกินอยู่บ้านกินอยู่บ้านมีโอกาสไปนาก็จั่งไปกินใหม่ บักแข้งครับ หรือว่า บักเขือพวง จั่งบักเขือพวงนี่ โอ้ ผู้เพิ่นปลูกเพิ่นก็ได้เงินดีเดะครับ แต่สมัยก่อนผมขายเมล็ดพันธุ์อยู่ เขาเจ้าขายปลูกขายผลผลิตสดมัน แต่ว่ามันก็แล้วแต่ช่วงราคาล่ะวะ สินค้าเกษตร เอาแน่เอานอนบ่ได้ครับ ผู้ใดปลูกแล้ว ถูกช่วงที่มันราคาดีโอ้ ส่ำถูกหวยก็มี มาอยู่บ้านก็ปลูกนั่นปลูกนี้ไว้ถ้ากินครับ พี่นา แม่เฒ่าว่าเลาสิขุดสระอยู่ ผมก็สิหาแนวปลูกครับ ก็สิปลูกผักปลูกหยังพอได้กินไปนะครับ บ่ได้ปลูกขายดอก ปลูกขายมันก็จักสิมีเวลาบ่ คันปลูกพอกินมันก็พอได้เบิ่งเช้าแลง อืม นี่ครับคำข้าว มันบ่ได้กินมักญ้องครับ ผมเป็นคนกินคำใหญ่ ปกติของผม แต่ว่าถ้าเป็นบ่าวแวงเนาะ กินคำใหญ่บ่ได้อยากอายสาว อายสาวบ่มักแหม อืม กินยากหลายมุมเลย
ก็ น้อยๆขี้แตกปูด
อะไรนะ
ๆขี้แตก
ครับ หน่อไม้ ผักขาก็มี
ถ้าแต่จกมันลงบ่เรียน
แต่ว่าเสียดายว่าผักขากินแล้ว โอ้ เหม็น คนอยู่ใกล้ก็บ่ได้ เจ้าของก็ยังเหม็นเจ้าของเว้าซื่อซะเถาะ แต่ก็บ่ บ่ปานบักสะตอดอกหวา สะตอนี่ โอ้ คัก เหม็น ตำบักหุ่งคือสิเบิดอยู่เด้อครับ แต่ว่า ไก่นี่ ย้านได้ ครึ่งตัวนี่ล่ะมั้ง ผมก็สิพยายาม ลงคลิปทุกมื้อครับ นอกจากจะมีเหตุการณ์ที่มัน บ่ว่างอีหลี งานด่วน แต่ว่าคือสิบ่มีดอก ช่วงนี้ตกงาน งานด่วนผมช่วงนี้มีแต่ คันผู้เฒ่าผู้ผู้แก่เพิ่นป่วยก็ พาเพิ่นไป หั้นไปนี่ ว่าแม่ผมก็อยู่ร้อยเอ็ดครับ คันมันบ่สบาย ผมก็กลับไปหาเพิ่นอยู่ ไปไปมามา อยู่กับหลานสองคน โอ้แต่ว่า ไก่ร้านนี้แซ่บเพราะว่าเป็นร้านประจำแม่เฒ่าเลา กินมาตั้งแต่โดนโดนครับ เขาขายอยู่ภูเวียงบักหลายร้านเลาก็บ่ไปร้านอื่นจักเทื่อ เลาก็ไปแต่ร้านเก่า เดี๋ยวจักหน่อย ช่างก็กลับมาพอดีเขาไป กินข้าวกันครับ แซ่บอยู่ครับฝีมือเมียก็ได้ คันบ่ญ้องเดี๋ยวเพิ่นบ่เฮ็ดให้กินอีก ไก่มื้อวาน บ้านข้างข้างเพิ่นก็ซื้อมา กินครับเขาเจ้าก็เลย บ่อยากกินมื้อนี้แต่ว่ามื้อวานผมบ่ทันได้กิน เมียก็เลยว่า กับแม่เฒ่าเลยว่าลองไป ไก่ย่างมากินเบิ่งดู กินแบบบ่สับนะ มันตอนมันตอนบ่ทัน มันก็แนวมักข่อยแหล้ว กินเบิด บ่สับเนาะ คนมัก กินโปมอยู่แล้วฮะ อืม ไก่ก็จะทำนี่ครับ ไก่ตัว กลางๆนะครับตัวละร้อย ใหญ่สุดอยู่ร้านมื้อนี้ ปกติมันมี ร้อยแหน่ร้อยซาว ประมาณนั้นครับไก่ ที่ว่าเขาขายอยู่ ราคาครับ บ่ถือว่าแพงก็ดอกครับ ราคาพอ ซื้อพอหา ผู้ใด ผ่านทางภูเวียง ก็หาซื้อกินได้เด้อครับ เต็มข้างทางอยู่ แม่ เตรียมน้ำลำไยไว้ให้ โอ้ เข้าท่าแท้วะ เสียดายบ่มีก้อนน้ำแข็ง มีก้อนน้ำแข็งนี่โอ้ ลำไยก็ลำไยเลยเด้อ จักลังหนึ่งบ่ โอเคแล้วครับคลิปนี้ก็ บ่มีหยังหลายครับผมก็กินข้าวอืมข้าวเหนียว หลายเติบไก่ก็เหลือส่ำนี้ ก็เหลือผักจักหน่อยส่วนมากก็ เกลี้ยงครับผม ก็อิ่มพอดี แต่ว่าผมก็ มีของหวานของผมอยู่ นี่ครับซื้อมา ยี่สิบบาท มื้อเช้าเมียบอกว่า <coughs> เขาขายโลละยี่สิบห้าบ่ซื้อ <coughs> ไปซื้อยี่สิบบาทได้บ่พอโล <laughs> ถูกเมียจ่มคือเก่า ก็บ่เป็นหยังครับรักกัน นี่ครับโอ้เนื้อสวยอยู่ อืม รสชาติ เปรี้ยวหวานแต่ว่าเปรี้ยวบ่หลายครับหวานหวานนำอยู่ แซ่บเลยล่ะครับ เขาว่ามันเป็นราชินีแห่งผลไม้เนาะ แต่ว่ามันก็แซ่บอยู่ แต่ว่ามันก็สู้ราชาบ่ได้ดอก แนวมัก มื้อหน้าสิเอาบักทุเรียนมากินสู่สู่พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง โอ้แต่ว่าหน่วยนี้มันอยากเหลืองจักหน่อย สิเอาบักทุเรียนมากินสู่ มื้อนี้อาจจะเฮ็ดแบบผลไม้รวม บ่ทุเรียนอย่างเดียว นี่ครับลูกสุดท้ายแล้วซื้อมา เรียบร้อยครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าอิ่มพอสมควรครับผม ก็จั่งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง แล้วก็ฝากเน้นๆกับเกษตรกรชาวไร่ชาวสวนนะครับ กดซับตะไคร้ผมเนี่ย ที่เป็นบุญคุณหลายๆครับ ช่องกับช่องบ่าวจุคนกินแซ่บนะครับ ฝากช่องน้อยๆไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอตัวไปก่อนนะครับผม หวัดดีครับ